เอ้ยไหนไหนไหนนะพาไปส่งกระดาษส้มหน่อย
สวัสดีครับ ไม่มีกลุ่มครับ
มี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 เนี่ย
หมายถึงของผม
อ๋อ
อันนี้จะไปไหนกันเหรอครับ
ก็อยู่เนี่ยแหละผมจะไปทำงานนะ
อ๋อนึกว่าจะไปทีมไหนกัน
<laughs> ไม่ได้ไปไหน
ครับครับอันอันนี้กลุ่มชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งเข้าใหม่ไปถามนะตรงนู้นนะครับไปถามได้ครับ
อ๋อครับ
อ่าพี่หัวชมพูครับเขาชื่อเฟรดดี้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ครับครับ
ครับ
เก็บของแก๊งอะไรเงี้ย อะโคโคบาว่าไง เอสเค
สวัสดีครับ
ของแก๊งเนี่ยเหรอพี่
เข้าไปได้ได้ไหมครับ
เจ๊
อ๋อมีปัญหามาปรึกษาครับ
ใช่ใช่ใช่อยู่สภา
ประธานสภาอยู่ไหมครับ
นี่ค่ะประธานสภาอยู่นี่ค่ะ
ไม่ตอนนี้กำลังดูอยู่มาเลยมาเลยไม่ต้องพูดดีใจนะมาเลย
ไม่ครับคุณแบดมีอะไร
ผมจะมาปรึกษาเรื่องไอ้ เอ็ม ซี นั่นแหละครับ
ครับผมว่าไง
ผมอยากให้ ประเทศนี้แบบให้ความสำคัญกับ เอ็ม ซี นะครับ
ครับ ก็คืออยาก
อีเวนต์แบบสักนานๆทีก็จะมีอีเวนต์ก็ได้อย่างเงี้ย
อีเวนต์ เอ็ม ซี เหรอ
ใช่
ดูแบดอยากได้สไตล์ยังไง
แนว เอ็ม ซี เลยครับ
งานสำหรับ เอ็ม ซี เหรอ
ให้พี่ไป
ใช่ใช่ แบบ meeting แบบนัด
ให้พี่ไปส่งไหม
เจอกันอะไรเงี้ย
ให้พี่ไปส่งดีกว่า
ใช่
มามาเดี๋ยวพี่ไป
ก็แบบ
ส่งหมอเค้ก
เป็นแบบ
ไปแล้วนะ
คุณบัวฟ้าก็แบบเป็นแบบประชาสัมพันธ์อะไรให้อย่างเงี้ยหน่อย อะไรประมาณนั้นนะถ้าแบบถ้ามีงานอะไรเงี้ย
แต่เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเขาเข้าสภาก็น่าจะมีส่วนร่วมในสภาด้วยแหละ
เพราะ เอ็ม ซี มัน เหมือนเขาเป็นกลุ่มอะครับไม่ใช่แก๊งเขาเขามีแนวทางของเขาอะครับ
เหมือนคลับนะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ประเทศอะแล้วก็ตีกันอะล่ากันมันเลย ตอนตั้งสภาใหม่ๆ คนหลอมเล่หลอมเล่ไปหมดเลยอะไม่มีใครเลยอะตีกันในอย่างเดียวเลยทั้งประเทศ
เราก็หลอมแร่อะไรไม่ได้เลยใช่เพราะแบบเขา
ก็คือหลอมได้ปกตินั่นแหละแต่ไม่มีคนไง
อ๋อคือแบบเขาตีตีกันหมด
ใช่ใช่
เชดโคตรเอาอ่ะ
ตำรวจพยาบาลไม่มีใครเข้างานเลย
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะเฮ้ยโคนโคนน่าหนุกเลย
โอ้โคตรน่าหนุกก็ดิ จนแอดต้องมาแก้ปัญหา
มามันถ่ายกันสามคนอ่ะสามคนอ่ะ
สามคนอ๋อเห็นแล้วทำไม โอ้โหไอ้คุณดู
มันเคยเห็น
คือเมื่อกี้โดน
บอสทำน้องตัวเองทำไมอ่ะ
แฟนกูอ่ะบอกไปแล้วว่ามีแฟนนะรู้ป่ะมันพูดกับคำว่าอะไรใส่แฟนกูมา
คบได้กันเลิกได้
อ่า
อ่ะ
รอ
แอดให้
แล้วนี่ใครวะเนี่ย
พี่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 รู้สึกไงผมพี่ปั๊บ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยหมีเดี๋ยวกูด่าด้วย
ไม่ไม่ไม่
ผมแทง
เขาผัด
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วลูกเป็นอ่ะแล้วลูกลูกไม่มีรถเหรอ
เขาผัดสนใจไหม
โดนไหม
งานอีกแล้ว
เออ
ได้ไปรู้รู้จะรวยเราจะรวย
โรคซึมเศร้าเหรอประกันตัวไหน
กาวแดกไปแล้วครับ
ตัวสุขภาพ
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ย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 
ไม่เกิดหรอกตอนเนี้ยมันมันมันอะหม้อผู้หญิงคนอื่นที่มาในคาสิโนเว้ย
เหี้ย
ข้างหลังอะไรดีตำรวจ
โอ้ยอย่าพาไปหลุดสองรอบแล้วเนี่ย
อ้าวอะไรวะเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยสรุปนี่ใครวะ
แบดมั้ง
โอ๊กซันลู
แบดเหรอแต่งตัวใหม่จังวะใช่เหรอก็คือพี่แบดปะลองดูว่าใช่พี่แบดหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
อะไรครับ
หืม
ตั้งรถกันนะครับ
อ๋อตรงนี้
ว่า
คือบ้าน
ขี่รถด้วยกันได้
ตรงนี้เหรอครับ
นะครับนั่นคือขับ เอ็ม ซี ของผมครับ
อ๋ออันนี้เป็นขับหรือแก๊งครับ
เป็นแก๊งนี่แหละครับแต่เรียกเป็นขับก็ได้
โอเคครับ
เราเน้นขี่รถเล่นไม่เน้นหาเรื่องใคร
อ๋อดีเลยครับผมอยากไปทริปด้วยเหมือนกันชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเนทครับ
เน็ตชื่อแบทครับได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
เผื่อแบบไปทริปไหนก็จะได้โทรบอกถ้าทริปไหนก็ส่งข้อส่งข้อความให้มาหาผมได้ได้ไหมครับถ้าเวลาไปทริป
ได้
ได้ครับครับเวลาไปทริปไหนจะไปทริปคนเดียวไงอยากทริปไปเป็นกลุ่มด้วย
ไปกับพวกผมก็ได้ผมไปหลายสิบคนอยู่
ครับ
แล้วก็แบบผมก็ไม่ได้จำกัดรถมอเตอร์ไซค์จากนั้นก็มีสูตรแดงขี่พิเล็กไปด้วยกัน
อ๋อ
ก็ไปด้วยกันได้หลายๆ
ของผมคันอ่าที่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบกดหัวกะโหลกอะครับพอได้อยู่นะ
ได้เลยครับก็แก๊งผมหัวกะโหลกทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
เจอกันครับผม
ครับผม
ครับ พ่ออยู่พ่อพา
ไปจอดข้างหน้าแม่งเลยไปจอดแบบตรงแบบที่เขาว่านี่กันเลยยิงกันอะ
อ่าเข้าผิดทางหรือเปล่าลูก
เมื่อไรบอกตาไว้ไฟได้พี่พี่เขาขับรถ
ไอ้พวกกูไม่เหมือนใครเอ้ยใครไม่จอดตามพวกกูเนี่ย เอาแน่ไอ้เหี้ย
ตานิมนต์ครับ ครับเฮ้ยเราตาอยู่ใกล้หนูอย่าหนูอย่าหนูตรงตาอยู่ใกล้หนู
อ่าคิดนะลูกคิดไม่ใช่พุทธ
เอาเหรอหลวงพ่อ ก็หนูเรียกพ่ออย่างเดียวพ่อ เจอกันครับ ไปเลยฮะ
วันนี้ต้องรอตอนเช้าอ่ะบัตรหลวงยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ
บาทหลวงเสด็จแล้วครับผม
เออขอบคุณครับ
พี่
แบ๊ดพี่แบ๊ดอยู่ไหนอ่ะ
กระปนกระปนกระปน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มาไหมคะ
พ่อโดนเมินแล้ว
เฮ้ยพี่แบ๊ดพี่แบ๊ดพี่แบ๊ดดูขอโทษ
หลวงพ่อหลวง
สวัสดี
พ่อ
ค่ะนี่พี่แบ๊ดพี่แบ๊ดอยู่ตรงนี้นะ
เรียกหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อคะยืนตรงนี้นะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะยืนตรงหน้าบันไดเนี่ยเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะยืนกันตรงนี้
แช่ไหมสักแช่ไหมแป๊บหลวงพ่อดิ
แช่ให้หลวงพ่อหน่อยสิ
อะไรนะคะ
แม่งโคตรมืดเลยว่ะ
แช่ให้หลวงพ่อหน่อยสิ
ใช่ <laughs> ต้องรอมันตอนเช้าอะถึงจะจัดงานได้อะ
ยังไงเนี่ย
ตอนนี้
มีที่สงบให้หลวงพ่อนั่งวะ
เขา
หลวงพ่อต้องไปนั่งบนหลังคานะหลวงพ่อ
หลังคาเลยเหรอ
จับจับ
สะดวก
ชื่อไข่ไปจับไข่
เฮ้ยสะดวกอยู่แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อต้องอยู่ที่สูงไงหลวงพ่อมันคนระดับสูงคนที่นี่คนนี้มาแล้วนี่
ประธานประธานอยู่ไหนเนี่ยประธานไม่มา
ผมมายัง
ไอ้ใคร
มาออม
ไปถามแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัตรหลวงชื่ออะไรครับเนี่ย
บาหลวงเซอร์ฟรานซิสครับ
อ๋อ
โอเคครับผมโอเคครับ
เอาผ่านคันหลังอ่ะน่าจะไม่ไหว
ฟิกเกอร์ผมก็เตรียมมือรอแล้วอ่ะ คืนเนี้ย
เมื่อคืนนี้มันต้องบึ้มบัมซอมบี้กันไป
ใช่
ไอ้ไม่รอด้วยนะ จริง
จะจะรอเลยจะลองเนี่ยจะตั้งกันจะตั้งกัน
โคตรลิง
ก็อะไรอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
กระเป๋าเล็กอะไรกระเป๋าเล็ก
ใครมีไม้พูเอามาแลกปากฉลามใครมีปากฉลามเอามาแลกเป็นปืน
นี่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สามสามศูนย์หกครับ
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยฮะขอเพลงหน่อยฮะ
ได้ยินเพลงไหมคะได้ยินเพลงไหมเอาใหม่เอาใหม่นะยังไม่ให้ผ่านนะ เอาเขาจะบอกเต้นหน่อยเร็วจะบอกเต้นหน่อยเร็ว
จะบอกเต้นหน่อย
จะบอกแปรงฟันหรือยังขอโทษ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  ไม่มีใครเต้นไม่ให้ผ่านนะใครจะไม่เต้นไม่ให้ผ่านนะ
เต้นได้ไหมอ่ะ
เ
เอ้ย
ยืนท่าอะไรกันอ่ะ
ก็แบบด่านนี้ก็ผ่านยากหน่อยนะคะด่านนี้ก็ผ่านยากนิดนึงนะ
ไปฉลามอีโมไปฉลามอีโม
แบบกระเสากระเสาไม่เอาหวานหวานหวานมันมันหมดยุคไปละ
ขอแบบกระเสากระเสา
พี่มิลเลียนขา
ดีไม่คืนนี้ฝันดี
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันลงไปทำไมเลย
จะแค้นค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่
กูเป็นเจ้าแก้มกูแบบหมดอารมณ์อ่ะจริง
แบบนี้ไหม
มึงก็ดูบ่อยอ่ะเพื่อนมึงก็
โอเคโอเคโอเค
มึง
ไหนไหนเงินหนักไหมครับ เงินหนักไหมเจ้าบ่าวคนนี้เงินหนักไหมขอดูเงินหน่อยขอดูเงินหน่อย
ครับกระเป๋าเล็ก
ขอให้โชคดีค่ะ
ไปต่อ
ไปได้รับมีเรียกไปเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผ่านแล้วผ่าน
อะไรนี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผ่านเลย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 
ข้างหน้าตัวผ่านเยอะเลยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
อันนี้
ลองยืนกัน
หน้ากระดานหน้ากระดาน เดี๋ยวพี่พี่เป็นผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวให้
นี่ครับพี่ไอคิว
ก็อย่างแรกก็ต้องบอกกันเลยว่าต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับที่มาร่วมงานแต่งของน้องสาวของน้องสาวน้องชายในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่เสียสละเวลามาร่วมงานกันขอบคุณที่มาอ่ามามาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อ่าอยากให้ทุกคนอวยพรให้ทางฝั่งทางฝั่งเจ้าสาวเจ้าสาว
เอาเฮ้เอาเฮ้
ทุกคนอวยพรให้ฝั่งเจ้าสาวหน่อยค่ะ
ต่อจากนี้ก็เป็นการทำพิธีของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับผมเชิญบาทหลวงครับ
ที่เขากล่าวมาก็มีเหตุผล
ยังยัง
เอายาวเอาทีแล้ว
เพราะเป็นความประสงค์ของพวกเธอที่จะแต่งงาน ให้ประสานมือขวาและประกาศความยินยอมของพวกเธอต่อหน้าพระองค์และศาสนิกชนของพระองค์อ่ะยื่นมือเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวชี้ชี้ชี้
ตัวบีบีบี
เจ้าบ่าวชื่ออะไร
อ่าฟิกเกอร์บาลาเทียนครับ
ฟิกเกอร์บาลาเทียนคุณจะรับเจ้าแก้มเป็นภรรยาของคุณไหมสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเธอทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดีจะรักเธอให้เกียรติเธอชั่วชีวิตของคุณหรือไม่
รับครับ
อนุโมทนาด้วย
เจ้าสาว
เจ้าแก้มบาลาเทียนครับ
เจ้าแก้มบาลาเทียนคุณจะรับฟิกเกอร์บาลาเทียนเป็นสามีของคุณไหมคุณจะสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขาทั้งในยามสุขและยามยากในยามไข้และสบายดีจะรักเขาให้เกียรติเขาทั้งชั่วชีวิตของคุณหรือไม่
รับค่ะ
เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวครับเจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าวครับ
เอา
นับจากนี้ไปฟิกเกอร์บาลาเทียนและเจ้าแก้มบาลาเทียนเป็นสามีภรรยากัน
ไปไปครับจะไปจะไปถ่าย
จบเลย
จบเลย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 
จบ
เลย
อ่ะ
ดูเลยจบเลยยินดีด้วยนะครับผมยินดีสำหรับน้องสองคนด้วยนะครับยินดีนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บาทหลวงเลยครับคนแจ๊ดเลยฮะ
แล้วบาทหลวงจะแต่งกับผมวันไหนอะ
จุ่มเลย
เดี๋ยวให้แขกทุกคนในงานร่วมแสดงความยินดีกับน้องแล้วก็ยินดีต้อนรับ
ยินดีด้วยค่ะ
เชิญสนุกในงานได้เลยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ต้มไอ้ต้มบาลาเทียน
บาทหลวงกูเมาแล้วอ่ะ
เราจะไปโลกความยินดีมั้ยเนี่ยไอ้นี่เองน้อย
อ่า
เฮ้ยน้องเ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 องนี่นะ
เฮ้ยไอ้หลวงไหน
ไอ้ด้าคออ่อนวะเปล่าคนนั้นโอ้โหกระดกต่อ
ไม่คออ่อนนะ
ให้ความยินดีก็หน่อยก็ดีเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อเฮ้ย
เชื่อเชื่อ
หลวงพ่อ
เชื่อ
เฮ้ยตายพ่อ
เอฟ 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 เยอะเยอะ
เชื่อเชื่อ
เพลงบอกได้นะ
เต้นทิป
ตีเพลง
หล่อสุดแจ้งหล่อก็ไม่
ใครใครอยู่ข้างหน้านั่งลงเร็ว
อเมนอเมนมาเยืนโลก
อยู่อยู่ตรงบันไดด้วยก็ได้อยู่ตรง
ขออะไรขนาดนั้นนะก้มหลังย่อ
กันไว้ดีกว่าแกพี่ไปยืนอะไรข้างหลัง
อันนี้เต้นสายย่อกันหรือเปล่า
คนแก่ก็เงี้ยแหละก้มใส่รองเท้าถอดรองเท้าก็ปวดหลัง
นับให้ด้วยครับไปไม่เป็นนับนับ
มันมองแต่มองไม่เห็นแก้วนะ
ตรงนี้ได้ปะ
แต่มองไม่เห็นแก้วนะ
ใช่เหรอ
เออครับครับพี่นิกพี่นิก
หนุ่มของแก้ม